มื้อนี้มาหมานเห็ดระโงก
สำเร็จก็บอก
สาวจันแรมเห็นแล้วอยู่ไสสาวจันแรม พุ่นพุ่นไป เอาเอาพี่น้องแหกหมาน
ป๊า นี่
โอ้ยยังใส่ลายอยู่ เฮ็ดจังไดเอาล่ะพี่น้อง
งามค่ะ
ได้อีกแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆท่าน <laughs> มื้อนี้พ้อกัน อยู่ดอยพุ่นพี่น้องริบลิ่วความสูง
จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะพี่น้อง
ครับผม มื้อนี้มาหมานเห็ดระโงก
ถ้าสำเร็จก็บอก
สาวจันแรมเห็นแล้วอยู่ไสสาวจันแรม พุ่นพุ่นไปไป
เลย ตึงตึง
เอาเอาพี่น้องแหกหมาน
ตึง แหกหมาค่ะ
แต่ว่าก็เก็บมาหลายแล้วล่ะ
เก็บอ่ะสามสี่ดอกห้าดอกค่ะพี่น้อง
แหกหมานดอกใหญ่
เมียนค่ะ เขามาเป็นกำลังใจ้ให้
อุ ย
เป้าต้นสาวจันแรมนะเด้อค่ะ
ครับผม
อยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะ
ครับมื้อนี้วันที่หยังสาวจันแรม
วันนี้เป็นวันที่สิบแปด
สิบแปด
กรกฎาคมหกแปดเด้อค่ะป้าดพี่น้องสาวจันแรมสิพาไปเบิ่งอลังการค่ะกูแรกเขา
ครับผม นั่นดินั่นดิ
ไหน
นั่นดิ
อุ้ย
ไปนี่ไปนี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำน้ำน้ำเอาต้น
น้ำบ่ โอ้โหสาวจันแรมเห็ดดอกงงง
โอ้ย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 
งง
ป้าดพี่น้องหมูนี่แหม
โอ้ย สาวจันแรมเบิ่งแต่กลางเทิงอยู่ข้างเทิงพี่น้องอย่าหลาย
เพิ่น เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้กองกันเพิ่นใหญ่กันพี่น้อง
ครับเป็นใหญ่กัน แต่ว่าไม่ดอกนี่
คันเฮามานี่เมื่อวานนี่คือสิได้ หลายเนาะบ่าวต้นเนาะ
ครับแม่นพี่น้อง
ฝนตกแห้งค่ะ ป้าดเนี่ยพี่น้อง
ไปไปแล้ว
เป็นแต่เอาเมียไปหนึ่งอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันไกลเอาใจแล้วเอาใจแล้ว
โอ้ย โอ้โอ้โอ้
เด็กเต้นแบบมือนี่ ป้า เนี่ย
นี่
ไหน ป้านี่บ่อยู่ข้างบนมาต้น
นี่
บนบนบน
นี่เอานิ้วข้อนี่นี่ตายกันแล้ว
บ่เห็น
โอ้ยตาบ่เบิ่งเนาะ
คุณนะเบิ่งแต่อันเทิงๆคุณ
ไปเบิดที่นี่พี่น้อง ตาจะเลี่ยม นี่ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเฮ้ยโอ้ย
เอา
โอ้ยมันไข่ทำกับปั้นเอาเอาใส่เอาใส่ก่อน
มีคนมาอยู่เด้
มันมา
บ่ เฮานี่ล่ะ เฮาก็มากับพี่วรรณภาพาลุยกับพี่หนุ่มอีสานบ้านเฮาคือเก่าเนาะ
ครับผม ตาจะเลี่ยม มันออกหลายหลายพี่น้อง
ค่ะ
อืม
เอาความหมานมาแต่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาค่ะพี่น้อง
ครับผม
อยู่บ้านก็มาเนาะ
หมานมากๆเบิ่งไข่ โอ้ยไข่เหรอ คุณ
เราต้นระวังเหยียบ เหยียบเหยียบจูมข้างล่างด้วย
เห็นอยู่เห็นอยู่
ป้าป้า
ใหญ่
มึงใครนี่ โอ้โห นี่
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 ไข่นั่นได้บ่ถ่ายจังนี้ ฟอโอ้
ไปลงไป
คุณนี่จุ่มนึง
อย่าเด้อตาตัวน่ะ
คุณคุณจุ่มนึงเห็นบ่ มามามา ตาแรมลงมา ตาแรมอย่ามือ
ฟ้าพี่น้องอยาก ให้ได้บานไหมกลับบ้าน
โอ้ย
หลายนึง
นี่ ไปตายแล้วขึ้น อีกจุ่มนึงพี่น้อง นี่ไง
โอ้ต้น
อ้าตัวเดี๋ยวสิพา
โอ้ต้น หัวแดงจึ้ง
โอ้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง สิพาพี่น้องไปเบิ่งกัน
นกยูงก็มีค่ะพี่น้อง
ครับตรงนี้อยู่หมู่เดียวกันเลย ออกคักออกแน่พี่น้อง
โอ้เพิ่นอยู่ปอหญ้า
ไป พี่น้องไปเบิ่งนกยูง เห็นบ่
อุ๊ย
มาได้ยินไหมเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปนกยูงก่อน พุ่นพุ่นจูงนึงตาเทียม พุ่น เห็นบ่จูงนึงบ่อู้
อุ๊ยเอานกยูงก่อน
เอานกยูงก่อน
ป้าดพุ่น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 เห็นบ่
เนี่ย อืม
จูมไหม
เพิ่นจูง
เขาเขาไม่ใช่ขามไปเลยเนาะ
เดี๋ยวพ่อต้นสีขาวเดียว
นกยูงค่ะพี่น้องสีงามงาม สี
เออจุ่มนึง งาม บ่งามปานใดพี่น้อง
บ่งามปานใด
แมงเจาะกันดำปีปี
โอ้ยน้ำตุ่นใส่เมื่อวานนี่ฝุ่นเทิงๆคุณบ่าวตุ่นไป
เอาสองกันเอาสองกัน
พี่น้อง
ดอยเพิ่นสูงสูงเลยพี่น้อง นี่
บ่าวต้น ได้หลายบ่ พูดพี่น้องบ่าวต้นอยู่บักไก่ อีก อีกดอยหนึ่งนะพี่น้องพุ่นนะ เอาโซ่แน่โซ่แน่ จักดอก สามจูบมาเลยพี่น้อง เอาเอา
ตกเลยพี่น้อง สามดอก ตกเหวไปแล้ว
พุ่นตกไปพุ่นดอกนึง
เอาแล้วไป น้องสาวจะแลม พี่ไหม โอ้เป็นลักออกไข่นั่นเดี๋ยวไข่นึง
พี่สองไข่
โอ้ยเอาเอามาพี่เอามาเอาพี่ก่อน
อ้าว งามเนาะ
เรียกใส่ไล่อยู่เนาะ
เดี๋ยวปักหินทับที่ไม่เห็น
ไหน
เห็นบ่
เห็นเดี๋ยวจังเอา เอาหมองงามๆก่อน เดี๋ยวอะไร
เดี๋ยว
เห็นทับนี่วะ
นี่
ไปพี่น้องคุณ
เอาไข่ก่อนบ่
เดี๋ยวเอาเอาจูงเอาจูง <laughs> เดี๋ยวใครจะเก็บเอาที่หลังนะพี่น้องเนาะ โอ้ยพูดดูเนี่ยจูงหนึ่งทางเนี้ยเห็นมั้ย
เห็น
ว่ามันบ่เห็น <laughs> ไปยัง อืองามเลยพี่น้องนะ โอ้
ว้า
ย
สองสีพี่น้อง งามคัก
สองสิงตระกูลละโงก
อืม
งามเลยพี่น้อง ป้าดพี่น้อง เห็นของดีโอ้สั่นจังเลยพี่น้องป้าดเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ยสาวจะเลี้ยงบ่ได้มานำพี่น้อง อีพ่อแม่อีพ่ออีแม่คุณเห็นบ่ โอ้ยยังใส่ลายอยู่ เฮ็ดจังไดเอาล่ะพี่น้อง โอ้ยบ่าวต้นสิได้งัดแบบบ่ได้ ปาดเท้าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เด้อเด้อเอาเอา บ่าวต้นเริ่มเด้อพี่น้องเอ้ย แม่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เสียดายน้ำหมกหลายเด้อพี่น้องเด้อ สาวจันเรียมมากกับให้พี่น้อง อืม เนาะเห็นบ่ พี่น้อง บ่ได้ปาดดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ย เนาะ พี่น้องเอ้ย อืม ถ้าจะเรียมมาพี่น้องว่าเพิ่นสิฟ้อนบ่ สองปาดเนาะ ละโงกเหลือง ละโงกสม นะ โอ้ย ดอกนี่ลองมึง โอ้ย ดอกนี้ เนาะ อืมอันนี้บ่เอาโบกขึ้นงัดบ่ขึ้น ง่ายหลาย นี่นี่นี่ ขึ้นอยู่อันนี้อันนี้ขึ้นอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ พุ่นน่ะ โอ้ ถ้าบ้านเพิ่นยังเป็นจูมนี่ก็ยังสิได้คักพี่น้องสองดอกบักใหญ่พุ่น ไปไปพี่น้องหาอีกสิบ่มีบ่หือ เห็ดอะไรคือหลายแท้
อันนี้เห็ดเบี้ยแล้วค่ะพี่น้อง กินไม่ได้
ไม่ได้อร่อยมาก ตามไปแป๊บ มาไหมมาไหม พอต้นสิ่งตาหน่อยเบิ่งมาเห็นพ่อปีเลย พี่น้องอยู่ไสล่ะ ไสล่ะ โอ้นี่ จูมเดียวพี่น้อง เปิดก่อน นั่น
กำลังงามๆจ้ะ
ปาดง่าย บุ๋ย
ป้าดอก
<laughs> งามมาก
ป้าด
อุ้ยขามันเนี่ย
แต่ถุงเท่าเพิ่นก็บอกใหญ่เหมือนกันพี่น้อง
<laughs> สองโล
เฮ้ย
กี่ดอก
ละโงกเหลืองค่ะพี่น้อง สี่ดอก เฮ้ย
อืมร่างง่ายดิสาวจันแรม นี่
โอ้กันจูมสีเอาอยู่ได้พี่น้อง เฮ้ยพวกนี้ เพิ่นโอบดินไว้
อมขี้ดินบ่ตายกันนี่ แม่อีเหรียญ แม่อีถาก
อืมบ่ขาด ออก สูงนะ
สี่ดอก
สี่ดอก
เหลืองอือ สาวจันแรมมาเลยมานำ นี่ หนึ่งดอก โอ้นี่ไข่ไข่ นี่ เหลืองพี่น้อง เหลืองอีก เฮ้ย เห็นว่าพี่น้อง ตั้งขโมกอยู่ มาตัวเดียวยังใส่บุเด้อ เอาตัว ปล่อยกัน เห็นบ่พี่น้อง หุ่นสองดอก เดี๋ยว มาต้นพามาทางนี้ก่อน นี่ พอแล้ว เดี๋ยวเอาขึ้นมา กุ้มบ่พี่น้อง โอ้ยเน่าจ้อย มาดอกสูง นี่ ดอกนี้พี่น้อง โอ้ ตกตกยายา นี่ มือนี่น้อง หักเลยเฮ้ยสองดอก โอ้ หามบ่ หามบ่วะ เดี๋ยวมาต้น ดึงกัน โอ้ยมือเปลี่ยนมือ ลอยว่าไงนี่ <laughs> ได้ผสมประกอบแค่กันไม่ลองหักไปละ โอ้ยสั้นครับ ไฮ
เกือบแม่นบ่หันหลังกลับ
มันลี่อยู่นี่บ่
ยังนี่อยู่นี่ โอ้ย
<laughs> เพิ่นว่าลี่ข้างต้นไม้เพิ่นได้ก็ยังบ่รอดอยู่
ยังเห็นเลยติ
<laughs> เอ้าคนเดียวไปกันแล้วเห็นเนาะ นี่
เฮ้ย
อันนี้
โอ้ย
ตั้งของมอกอยู่หั่นน่ะ
โอ้ยแข็งแรง
เฮ้ย น้อง
เอาล่ะ ไม่ใช่ไรเนาะโอ้คุณน่ะนอนอยู่แงอยู่
<laughs> ป้าด ดอกใหญ่อยู่เด้มันน่ะ อันนี้บุย บุยบุยคนนี้นี่
สองไข่
เฮ้ย
ไข่หน่อยอยู่
อ๋อ
มันคงใหญ่
น้อยเนาะ กำลังไข่หน่อย
ค่ะ
<laughs> ใหญ่อีกแล้ว <laughs> ใหญ่หลายบ่เอาโบกได้บ่สาวจันแรม
โอ้มันเป็นแมงค่ะพี่น้องมันหลายเขาบ่เอาเนาะโมเพิ่นบังเลยเนาะ พี่
พ่อย่างเรียกอยู่
อันนี้ก็ใหญ่
เฮ้ยโอ้ย
ตูมนี่ก็ใหญ่คือกัน
ดูนี่พี่น้องพูด
นี่ดอกหนึงสิเฮาบ่เอา
ที่ได้อีกบ่บ่ อืมบ่ได้อีกแล้วพี่น้องบ่เอาเนาะเท้าเพิ่น
เนี่ย
แต่สำนีก็บักใหญ่ล่ะ <laughs> พอผู้เดียวอีกแล้ว ขออนุญาต ทางงัดอย่างเดียวพี่น้องอื้อ สี่ดอกคุณดอกนึงเนาะ งามบ่พี่น้องคุณน่ะ <laughs> ทางงัดอย่างเดียวด้วยพี่น้องเอ้ย หวดดอกหนึ่ง เดี๋ยวหูกเหลืองนะพี่น้องเด้อ อืม หายสี่ดอกวิ่งหุยอยู่พุ่น มึงนี่พี่น้องงามบ่
บานมันกำลังสิบานเลย
มาพี่น้องมา มาเบิ่งผลงานยอดรวมมื้อนี้มาสามสองเด้อ
มาด้วยค่ะ
สาวจะเรียกมากับผู้ใดแน่
มากับพี่วรรณภาพาลุยค่ะกับพี่หนุ่มอีสานบ้านเฮา
ครับผมแต่ละซองเต็มตาอันนี้ตาใหญ่กว่าหมู่เพิ่นเลยบ่เต็มพี่น้องมื้อนี้ตาหน่อย
นี่ตาใหญ่กว่าหมู่ของแม่น้องขวัญนั่นนะ
<laughs> ตาแปดโลพี่น้องนี่
เออตาแปดโล <laughs> คันเต็มนั่นก็บ่เป็นสิบพุ่นบ่นะ
ครับผม <laughs> มื้อนี้ก็หมานเติบหลายอยู่เด้เนาะสาวจะเรียก
ไข่ลางค่ะ
ครับผม จังไดถ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ พี่น้องบ้านเฮาคือสิได้ลำลากันไปก่อนเด้อครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้องทางพุ่น
ครับ